จากเหตุการณ์ต่างๆที่ถือเป็นอุบัติภัยที่เกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่ทั่วโลก และมีความรุนแรงที่มากขึ้นเรื่อยๆ คงไม่ต้องพูดแล้วว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องของคนบางกลุ่ม ในปัจจุบันประชาคมโลกต่างให้ความสำคัญกับการเร่งแก้ปัญหาที่เกิดจากภาวะโลกร้อน ท่ามกลางความสูญเสียที่เพิ่มมากขึ้นและบ่อยครั้งมากขึ้น มีการทำสัญญาประชาคมเพื่อให้แต่ละประเทศได้ตระหนักและร่วมมือกันลดสาเหตุที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก ทั้งในระดับมหภาคและจุลภาค รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย จังหวัดขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งจังหวัด ที่มีผลงานโดดเด่นในเรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อลดภาวะโลกร้อน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้การลงนามปฏิญญาจังหวัดขอนแก่นว่าด้วยการลดปัญหาภาวะโลกร้อนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งด้านการสนับสนุนและส่งเสริมเรื่อยมา หลายหน่วยงานได้นำปฏิญญาไปปฏิบัติตามบริบทของแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นภายใต้การบริหารงานโดยนายหาญชัยนนทแสนนายกเทศบาลตำบลโนนทองที่ได้ชูวิสัยทัศน์ การให้ความสำคัญด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนจนส่งผลให้พื้นที่กว่า หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ กลายเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และได้รับการคัดเลือกให้เป็นพื้นที่สีเขียวของจังหวัดขอนแก่น
ในฐานะที่ผมเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยแก้ปัญหาในสิ่งหนึ่งก็คือในแก้ปัญหาให้กับชุมชนของผมเอง โดยเฉพาะเทศบาลตำบลโนนทองมีพื้นที่อยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบตารางกิโลเมตร มีประชากร หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคน แล้วก็มีชุมชนอยู่ ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน และมีพื้นที่ที่เป็นป่า สาธารณะที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันที่อยู่ ห้าพัน กว่าไร่ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ของชุมชนที่จะเป็นกรรมสิทธิ์ในถิ่นฐานของตัวเองเนี่ยก็มีบางส่วน แล้วก็ที่อยู่อาศัยตรงนั้น ผมก็จะประกาศเป็นเจตนารมณ์ แล้วก็เป็นนโยบายของเทศบาลว่าจากนี้ไปจากวันนี้เราพร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวโนนทองจะมาฟื้นฟูในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ โดยที่จะทำพื้นที่สีเขียวให้เกิดความสมดุลในอนาคต แล้วก็เราทำมาแล้วหนึ่งปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรามีโครงการที่ผลักดันนโยบายตรงนี้เป็นวาระของเทศบาล ปลูกต้นไม้ หนึ่ง ปี หนึ่งแสนต้น สี่ ปี สี่แสนต้นนะครับ อันนี้เป็นโครงการที่เราขับเคลื่อน แล้วก็ในการเริ่มต้นเราได้ประชาสัมพันธ์รณรงค์เชิญชวน แล้วก็ผลักดัน ให้ประชาชนได้รับพันไม้จากที่ทางเทศบาลจัดหาให้นะครับ
โดยจะอยู่บนพื้นฐานของความโดดเด่นของพลังแห่งการมีส่วนร่วมของวัดบ้านโรงเรียน และวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเทศบาลตำบลโนนทองที่ได้ริเริ่มโครงการต่างๆเพื่อชุมชนให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมสร้างจิตสำนึกรัก ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่ โดยไม่ได้หวังว่าจะได้รับรางวัลหรือการยกย่องใดๆ
ถามว่าเราทำเพื่อโฆษณาตัวเองไหมเราไม่ทำเพื่อโฆษณาตัวเองแต่ว่าเราทำด้วยจิตวิญญาณที่เราจะสร้างชุมชนของเราให้ มีทรัพยากรที่ทรงคุณค่าแล้วก็ในสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการจัดการน้ำที่อยากจะให้ฤดูกาลการฝนตกตามฤดูกาลนี้ ตกต้องตามฤดูกาลนะครับถึงหน้าฝนก็ได้ทำไร่ไถนาแล้วก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ทุกตารางนิ้วไปนะครับคิดว่าความมุ่งมั่นที่ผมเชิญชวนคนในพื้นที่แล้วก็องค์กรภาคีที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนนะครับที่ร่วมกับผมมาตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้ต้องต้องขอบคุณแล้วก็ผมจะเดิน ทำเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
การเริ่มกิจกรรมปลูกต้นไม้ในใจคน เริ่มตั้งแต่การสร้างจิตสำนึกหวงแหนรักผืนป่าเพื่อรวบรวมสมาชิกดำเนินการจัดตั้งธนาคารต้นไม้สาขาตำบลโนนทองและมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โคกสาธารณประโยชน์หรือโคกหัวนา ด้วยสมาชิกเริ่มต้นกว่า สองร้อยยี่สิบเก้า รายมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการปลูกต้นไม้ให้แก่สมาชิก เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ มีการมอบกล้าต้นไม้จำนวน หกหมื่นสองพัน ต้นให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ของตนเอง มีการส่งเสริมการเพาะกล้าไม้ให้แก่สมาชิกธนาคารต้นไม้ และนักเรียนของศูนย์เครือข่ายโนนทองโนนทันจำนวน หกหมื่น กล้า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เทศบาลตำบลโนนทองได้สานต่อโครงการธนาคารต้นไม้อย่างเห็นคุณค่า และได้จัดกิจกรรมต่างๆมากมาย ทั้งการจัดแสดงนิทรรศการประจำปีของเทศบาล การมอบกล้าไม้มะค่าและพืชสวนครัวให้แก่ผู้ที่มาร่วมงาน การดำเนินกิจกรรมทำดีเพื่อแผ่นดินตามแนวทางของธนาคารต้นไม้ภายใต้ยุทธศาสตร์หมู่บ้านห้าดาว การดำเนินโครงการท้องถิ่นไทยร่วมใจพักรักพื้นที่สีเขียว การจัดกิจกรรมฝากต้นไม้ไว้กับเด็ก โดยได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระหว่างโรงเรียนศูนย์เครือข่ายโนนทองโนนทันและเทศบาลตำบลโนนทอง นอกจากนี้เทศบาลตำบลโนนทองยังได้ร่วมกับกรมทหารราบที่แปดกองพันทหารช่างที่สามดำเนินโครงการปลูกต้นไม้สร้างฝายขยายคูคลองณโคกสำบกบ้านฝาง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการปลูกต้นไม้จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กล้า กิจกรรมปลูกหญ้าแฝกจำนวน สี่หมื่น กล้า และกิจกรรมการปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน หนึ่งหมื่น ตัว โดยมีผู้มาร่วมงานจำนวน ห้าร้อย คน
ระหว่างปลูกต้นไม้นี่ก็ ทางเทศบาลเพิ่นก็ได้ขอ ฝ่ายผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านและ ชุมชนในของเขตเทศบาลน่ะ มาช่วยกันปลูกอยู่ประมาณมื้อหนึ่งครับคือต้นไม้ก็ประมาณหมื่นสามพันกว่าต้นนั่นล่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่า ผลสำเร็จที่ได้มาคือผืนป่าสีเขียวที่อุดมสมบูรณ์บนพื้นฐานของความร่วมแรงร่วมใจและเป็นหนึ่งเดียว และวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเทศบาลตำบลโนนทองตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น และขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปฏิญญาขอนแก่นลดปัญหาภาวะโลกร้อน และเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลก ในการร่วมกันรักษาโลกใบนี้ให้คงอยู่ตลอดไป